สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับผมเพื่อนๆ YouTube ทุกท่านครับผม มื้อนี้ ได้ออกหมายมาตกปลานะครับผม เขาว่ายี่สกเขาก็เลยมาลองเบิ่งครับผม ตอนนี้ก็ได้ได้แต้มผู้ละโตแล้วครับ มากับลุงอ๋อยครับผม มากับลุงอ๋อยครับผม ครับบรรยากาศนะครับผม มากับลุงอ๋อยครับมื้อนี้ ครับผม ครับ ขั้นเบ็ดซึ่งผมก็สิว่างบริเวณนี้ครับผม ครับ หลังจากที่ซ่อมบ้านพัง บางมื้อวานมื้อก่อนนี่ก็ มื้อนี้ก็ได้เลิกมาตกปลาแล้วครับผม <laughs> อยู่บ้าน ว่างครับผม เซ็งครับผม ก็เลยได้มาตกปลาเพื่อได้กับข้าวครับผม ครับ เป็น ตอนนี้ ก็พากันได้ปลาผู้ละโตแล้วครับ มีแต้มกันผู้ละโตแล้วครับ มากับลุงอ๋อยสองคนครับมื้อนี้ มาเบิ่งว่าลุงอ๋อยเพิ่นเฮ็ดหยังกัน มาเบิ่งว่าลุงอ๋อยเพิ่นเฮ็ดหยังกันครับ ถือว่าหมายเป็นฮ่มบักพร้าวเลยครับ อุ้ยเพิ่นได้หม้องนั่งผู้เดียวเลยครับผมลุงอ๋อยครับผม
หายไปหน้าหายเขา
<laughs>
หาเหยื่อที่มัน ที่มันไม่เหนียวนะเพิ่มขนมปังวะ
ถ้าเหยื่อไม่เหนียวต้องเพิ่มขนมปังครับ ของลุงมันเปียกไปดิผมว่า
อืม
มันมันแฉะไปไหม
ไม่มีขนมปัง
ต้องเพิ่มขนมปัง เดี๋ยว ตอนช็อตเด็ด มาเบิ่งผลงานกันเลยครับ ตอนปลาติดเบ็ดทายบ่ทันครับผมฟ้าวไปดึงเอาปลาครับยี่สกใหญ่เข่าครับผม ตะเพียนใหญ่เข่าครับผม สูตรเด็ดตัวใหม่ของนานุครับผม สูตรลัดธงปลาใหญ่ครับผม กำลังพัฒนาสูตรนะครับผม สูตรปลาใหญ่เข่าครับช่วงนี้ปลาใหญ่เข่าหลายครับ ขอบคุณ ทุกท่านที่รับชม ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคน เพื่อนๆ YouTube นำกันเนาะครับผม นานุมีช็อตเด็ดจังไดนานุกะสิลงให้เบิ่งครับ สวัสดีครับ